ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ช่วยกด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Tarottt Horo Channel และดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเป็นเพื่อนกันใน Facebook และ LINE ด้วย อาจารย์ใช้ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอตเพื่อเจาะลึกหาสาเหตุปมปัญหา พร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไขด้วยจิตวิทยาและปรัชญาตามความหมายของไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต ทุกคลิปวิดีโออาจารย์เอาหัวใจของความเป็นครูมาหาทุกคนด้วยจิตสำนึกในหน้าที่ของคนเป็นครู เปรียบเสมือนเรือจ้าง มีหน้าที่รับลูกศิษย์ลงเรือ ข้ามแม่น้ำสายวิปโยค ที่มีกระแสน้ำและเกลียวคลื่นอันเชี่ยวกราด น่าหวาดกลัวและอันตราย เสมือนความทุกข์ระทมในชีวิตคุณ อาจารย์ประคับประคองความรู้สึกใจน้อยๆ พร่ำสอนให้ทุกคนรู้ถึงแก่นแท้ชีวิตตัวเอง รู้ถึงปมแท้จริงในปัญหาตัวเอง และชี้แนะให้แนวทางไปสู่การบรรลุในปัญหานั้น ลูกศิษย์แต่ละคนมีพื้นฐาน อุปนิสัย ทัศนคติมุมมองแตกต่างกัน บางคนจิตใจเปราะบาง ต้องการความอบอุ่น กำลังใจ และคำชี้แนะ อาจารย์ทั้งปลอบ ทั้งโอ และชี้แนะ ค่อยๆประคับประคองเหมือนจูงมือเด็กน้อย พาก้าวเดินไปทีละนิดทีละนิด แม้ว่าบางครั้งอาจารย์ถูกเหยียดหยาม ถูกดูหมิ่นดูแคลน ถูกสบประมาทในการทำงาน แต่แก่นแท้ของความเป็นครู คือผู้ที่มีความเมตตาให้กับทุกคนเท่าเทียมกัน และไม่เลือกลูกศิษย์ อาจารย์หวังอย่างยิ่งว่า ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอตด้วยหลักจิตวิทยาและปรัชญานี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกคน เพื่อนำไปปรับใช้แก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตได้ ไม่มากก็น้อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ถ้าราศีพิจิกคนใดกำลังเจ็บไข้ได้ป่วย ขอให้หายไวๆนะคะ ราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 17 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคมค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดวิดีโอคลิปใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ และไพ่โมนาลิซาทาลอตประจำเดือนสิงหาคม ปี 2564 ของชาวราศีพิจิกได้แก่ The Hermit, The Tower, Four of Chalices, The Moon, King of Pentacles, The Chariot, The High Priestess, The Emperor, Ace of Swords, Judgment, and Death.
คุณผู้ชมคะวิดีโอคลิปนี้สร้างขึ้นมาเฉพาะกลุ่มคุณผู้ชมที่สนใจการอ่านตีความหมายไพ่เจาะลึกถึงประเด็นปัญหาในสถานการณ์ปัจจุบันเพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจึงไม่เอ่ยถึงการเสี่ยงโชคใดๆทั้งสิ้นนะคะเรามาดูความหมายของไพ่โมนาลิซาทาโรต์จะบอกเล่าเรื่องราวสถานการณ์การงานการเงินและชีวิตของชาวราศีพิจิกเรื่องมีอยู่ว่าทุกวันนี้ราศีพิจิกบางคนเผชิญสถานการณ์เกิดความสูญเสียเกิดความเสียหายเกิดความล้มเหลวขึ้นแบบฉับพลันไม่ทันได้ตั้งตัวแม้ว่าคุณจะผิดหวังและรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่คุณต้องรีบตั้งสติให้เร็วที่สุดและไต่ตองตึกตองประเมินประมวลผลวิเคราะห์สถานการณ์เพื่อหาทางแก้ไขความต้องการสูงสุดคุณอยากเก็บกู้เอาสิ่งที่ล้มเหลวสิ่งที่เสียหายคืนกลับมาให้ได้มากที่สุดแต่ว่าคุณยังไม่แน่ใจว่าจะสามารถเก็บกู้เอากลับคืนมาได้มากน้อยแค่ไหนถ้าเหตุการณ์นี้เกี่ยวกับการทำงานจิตใจคุณหดหู่และย่ำแย่มากยังประเมินผลไม่ได้เลยว่าคุณจะแก้ไขงานที่เสียหายกลับคืนมาได้ยังไงในเมื่อว่าความเสียหายมันเกิดขึ้นจากปัจจัยภายนอกที่คุณควบคุมไม่ได้ในแต่ละวันคุณคำทางแบบกำหนดทิศทางไม่ได้เลยค่ะเรียกได้ว่าประเมินสถานการณ์วันต่อวันเลยทีเดียวซึ่งทำให้คุณเบื่อหน่ายมากคุณแทบคาดหวังอะไรไม่ได้เลยในการทำงานทุกวันนี้ได้เพียงแค่พยุงการงานเอาไว้ไม่ให้มันพังคลืนลงหาความก้าวหน้าใดๆไม่ได้มีแต่หวาดหวั่นใจว่างานจะพังพินาศลงเรื่อยๆเรื่อยๆราวกับว่าเหมือนทำงานอยู่ในโลกมืดกำหนดทิศทางอะไรไม่ได้ถ้าคุณไม่มีสติเป็นบ้าแน่ๆค่ะชาวราศีพิจิกบางคนถือคติพจน์ในการทำงานว่าสติเหนือสติปัญญาเหนือปัญญาเหตุผลเหนือเหตุผลเมื่อคุณตั้งคติพจน์ในการทำงานแบบนี้ถึงคุณจะเบื่อหน่ายสภาพในการทำงานทั้งหมดแต่เพื่อพยุงรักษาการงานเอาไว้คุณจึงทำงานโดยการใช้สัญชาตญาณตัวเองเป็นหางเสือกำหนดทิศทางและพยายามบอกตัวเองว่าสัญชาตญาณอย่าหลอกคุณนะราศีพิจิกพยายามควบคุมสติตัวเองไม่ให้เป็นแพนิคหรือตระหนกตกใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นปัจจัยภายนอกที่สร้างปัญหาคุณต้องบอกตัวเองว่าอย่ากลัวอย่ากลัวอย่ากลัวและเดินหน้าต่อไปมี positive outlook ในการทำงานเอาไว้นะคะคือมีมุมมองเชิงบวกต่อการทำงานต่อให้ทุกวันนี้เกิดความเสียหายแต่เป็นเพราะคุณมีจิตใจที่เข้มแข็งจึงพยุงตัวเองเอาไว้และยังคงทำงานอยู่จนถึงทุกวันนี้ส่วนในเรื่องการเงินราศีพิจิกบางคนตกอยู่ในสภาพเงินเก็บล่อยหลอลงทุกทีแล้วค่ะหรือบางคนอาจถึงขั้นเงินเก็บหายไปหมดแล้วไม่เหลือแล้วค่ะและคุณกำลังเผชิญว่าคุณจะเอาต้นทุนที่ไหน ในการดำรงชีวิตนับจากนี้ไป จะหาเงินที่ไหนดีในการดำรงชีวิต เงินหายากเหลือเกินในตอนนี้ ทำงานอาบเหงื่อต่างน้ำ แต่ผลตอบแทนไม่คุ้มค่ากับความเหนื่อยยาก เมื่อคุณกำลังเผชิญสถานการณ์หลังชนฝาแล้ว การเงินฝืดเคืองแบบนี้ คุณจึงมีชีวิตอยู่ด้วยความทุกข์ยากลำบาก แต่ราศีพิจิกก็บอกตัวเองว่าชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นไป ถ้าชีวิตไม่ดิ้นก็สิ้นใจ แต่ตอนนี้คุณยังมีชีวิตอยู่ จึงต้องดิ้นรนหาเงินมาให้ได้ จะได้มากได้น้อย ก็ต้องดิ้นรนให้ถึงที่สุด ราศีพิจิกบางคน ถึงคุณจะเห็นช่องทางลู่ทางในการทำมาหากิน แต่ท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตแบบนี้ มันยากเหลือเกินค่ะ กว่าจะได้เงินมา หากว่าคุณค้าขายคู่แข่งก็เยอะ แต่ลูกค้าน้อย มันก็ยากลำบากค่ะ กว่าคุณจะขายของได้ เมื่อชาวราศีพิจิกบางคน เงินเก็บคุณหมดแล้ว คุณจะต้องหาทางให้ชีวิตอยู่รอด ด้วยการทำทุกทางค่ะ เพื่อให้มีเงินในการดำรงชีวิต แม้ว่าไพ่ใบนี้จะมีความหมายว่า หยิบจับทำอะไรมันยากไปหมดซะทุกเรื่อง กว่าจะได้อะไรมา เรียกได้ว่าอาบเหงื่อต่างน้ำ ช่างทุลักทุเลและเหนื่อยยาก ราวกับว่าเหมือนเข็นโคกขึ้นภูเขา แต่ในที่สุดแล้วก็ได้เงินมาค่ะ เอาเถอะนะ ชาวราศีพิจิกอดทนไปก่อนนะคะ ไพ่โมนาลิซาทาลอตจะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในชีวิตของชาวราศีพิจิกว่า ชาวราศีพิจิกบางคนที่อยู่ในสถานะเป็นเจ้าของธุรกิจก่อนจะเกิดสถานการณ์วิกฤต ถือได้ว่าคุณเป็นคนเก่ง บริหารจัดการธุรกิจการค้า ได้ผลกำไรเป็นกอบเป็นกำ ค้าขายสนุกมากค่ะ ถึงคุณจะเก่งสักแค่ไหน แต่พอมาถึงสถานการณ์วิกฤต เจอสถานการณ์ปราบเซียน ทุกวันนี้คุณตกที่นั่ง เผชิญปัญหามากมาย และเป็นปัญหาหนักทั้งนั้น เอาภาระหน้าที่ไปโยนให้ใครก็ไม่ได้ และถ้าหากว่าชาวราศีพิจิกมีภาระในเรื่องหนี้สิน ก็กลายเป็นความทุกข์ใจซ้ำซ้อนเลยค่ะ ความทุกข์สุมหัวคุณแบบนี้ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยค่ะ ทั้งๆที่คุณพยายามหาทางแก้ไขปัญหาแล้ว คนเก่งแบบคุณแต่ก่อนนี้ไม่ว่าปัญหาหนักหน่วงสักแค่ไหน ไม่เคยกลัวค่ะ คุณปราบมาหมดแล้ว แต่พอเกิดสถานการณ์วิกฤต ปัญหาเกิดจากปัจจัยภายนอกที่คุณควบคุมไม่ได้ มันจึงแก้ไขได้ยาก อับจนหนทางในการแก้ไขปัญหาแล้ว อีกทั้งไม่สามารถเอาความทุกข์ใจนี้ไปพูดกับใครได้เลยหันไปทางไหนก็เจอคนทุกข์เหมือนกัน หาใครปรึกษา หาใครช่วยเหลือไม่มีเลยค่ะ แต่ถือได้ว่าชาวราศีพิจิกบางคน คุณมีจิตใจที่เข้มแข็งมากๆค่ะ คุณพยายามประเมินประมวลผล วิเคราะห์สถานการณ์ที่เกิดขึ้น คุณจะรวบรวมคุ้มปัญญาทั้งหมดของคุณ แก้ไขสิ่งที่ล้มเหลว เอากลับคืนมาให้ได้ค่ะ เป็นไงเป็นกัน ถือได้ว่าชาวราศีพิจิกบางคนไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาค่ะ ต้องตบมือให้ชาวราศีพิจิกเลยนะคะ เพราะไพ่สองใบนี้มีความหมายว่าคุณจะเอาชนะให้ได้ ด้วยทัศนคติมุมมองจากไพ่ใบสุดท้ายนี้ นี่คือไพ่เดทค่ะ อย่าเพิ่งตกใจกับคำว่าเดทนะคะ เพราะแท้ที่จริงแล้ว ความหมายของไพ่เดทคือการเปลี่ยนความคิดแบบหักดิบชีวิตค่ะ หมายความว่าเกิดสถานการณ์วิกฤตแบบนี้ ซึ่งคุณจะไม่จมปักอยู่กับความทุกข์ความโศก ต่อให้มีเรื่องราวสูญเสีย เกิดความล้มเหลวกี่ครั้งกี่หน คุณก็จะลุกขึ้นสู้ค่ะ คุณเชื่อว่ามันต้องมีช่องทาง และคุณกำลังค้นหา ว่าคุณจะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ยังไง คุณจึงกำลังศึกษาสถานการณ์ทั้งหมดด้วยไพ่ใบแรก ไพ่ใบนี้คือคนที่มีประสบการณ์ และมีวิสัยทัศน์กว้างไกล ซึ่งในขณะนี้คุณกำลังพยายาม คุณจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสค่ะ คุณมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ ทะลุกรอบให้ลงมือทำ ช่วงชิงโอกาสก่อนที่คนอื่นจะคิดได้เหมือนคุณ สักพักเดี๋ยวก็มีคนมาก๊อปปี้ มาเลียนแบบงานของคุณ อาจารย์ก็จะเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ สู้ๆนะ แล้วเรามาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้า สถานการณ์ การงานการเงิน และชีวิตของชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีพิจิกในเดือนหน้า และอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ